เขาเชื่อกษัตริย์เพราะอำนาจอาวุธ
ค่ะ
นะครับ
แต่ศรัทธายังไม่ใช่
แต่ว่าความศรัทธาไม่มีแต่ละคนก็จะมีเจ้าของตัวเองเป็น backup ทางจิตใจอยู่
ค่ะ
มันมีเมืองหนึ่งที่เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่มีเรื่องนี้เลยนะเมืองนั้นคือเมืองมอญอาณาจักรนั้นชื่ออาณาจักรสุธรรมวดีหรือสะเทิม ทีนี้มอญเนี่ยก็นับถือเถรวาทแบบชนิดพระไตรปิฎกเป็นหลัก เอาพระสูตรเป็นหลัก เอาพระวินัยเป็นหลัก อภิธรรมยังไม่เต็มที่ แล้วมีพระเขี้ยวแก้วนะครับแล้วมีเส้นพระเกศา
อือฮึ
อนุราธามองเห็นเลย บอกว่าเนี่ยนะฮะจริงๆไม่ได้รู้หรอก แต่ชินอรหันต์เนี่ยนะฮะพระภิกษุชินมาบอกว่าที่นี่นะครับ
ชินอรหันต์คือ
เป็นพระที่เดิมมาจากมอญแต่ว่าอยากจะมีข้อวัดนิกายที่ผิดแผกไปมอญเขาก็ขับออก
ค่ะ ก็ไปอยู่ที่พุกาม
พอขับออกก็ไปหาที่พุกาม บอกว่าเนี่ยจะเป็นราชครูให้
ค่ะ
นะครับ ก็แสดงอิทธิฤทธิ์มากมายนะครับ นั่นแปลว่าพระสงฆ์ในอดีตเนี่ย
เริ่มมีอิทธิฤทธิ์
เริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์จูงใจให้ผู้นำเกิดความเลื่อมใสเนี่ยมานานแล้ว
กษัตริย์ ค่ะ
นะพอเลื่อมใสเสร็จปุ๊บทำยังไงนะครับ ก็ไปขอยืมส่งราชทูตไปขอยืมมอญบอกว่าพม่าเนี่ยป่าเถื่อน
อ่าฮะ
เป็นพวกฆ่าเป็นพวกป่าเถื่อนปาณาติบาตไม่ให้ยืมครับ พม่ายกยึดทั้งเมืองเลย
อ่า